มาดูความพยายามในการหาทางออกให้กับประเทศนะครับ โดย 7 องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ก็ออกโรงเป็นตัวกลางให้คู่ขัดแย้งทางการเมือง มาเจรจาบนโต๊ะเจรจานะครับ โดยจะมีการแถลงรายละเอียดในวันจันทร์นี้ครับ หลังจากที่ 7 องค์กรตามรัฐธรรมนูญประกอบด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน องค์กรอัยการ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติออกมาประกาศว่า ในวันจันทร์ที่ 17 มีนาคมประมุขของ 7 องค์กรตามรัฐธรรมนูญ จะแถลงข่าวแนวทางการเจรจา เพื่อออกจากความขัดแย้งของสังคมไทยในปัจจุบัน ในช่วงบ่ายเวลาประมาณ 13:30 น.ที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โดยได้ประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับการหาทางออกของประเทศเมื่อวานนี้ และได้ข้อสรุปถึงแนวทางการเจรจา แผนที่ความสำเร็จหรือโรดแมปและกรอบการเจรจา เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ขณะที่หลายหน่วยงาน 7 องค์กรอิสระยังมีเรื่องที่กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาอีกหลายเรื่อง ทั้งการไต่สวนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในคดีรับจำนำข้าว ซึ่งนายนรวิทย์ล่าแหล่งทีมทนายความ ผู้รับมอบอำนาจจากนายกรัฐมนตรี ได้คัดลอกสำเนาพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากปปช.เพราะไม่เชื่อว่าจะมีเอกสารเพียงแค่ 49 แผ่น รวมทั้งคำร้องคัดค้านนายกรัฐมนตรี กรณีใช้ทรัพยากรของรัฐหาเสียงเลือกตั้ง ในการลงพื้นที่ภาคเหนือและอีสาน เบื้องต้นฝ่ายสืบสวนสอบสวนของกกต.ขอขยายเวลาพิจารณาอีก 15 วัน นอกจากนี้ครับกกต.ยังเตรียมพิจารณากรณีผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย ออกรายการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือช่อง 11 ที่อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้ง เพราะอยู่ในช่วงที่พระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งยังมีผลบังคับใช้ ด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งได้โพสต์ Facebook แสดงความคิดเห็นส่วนตัว ระบุว่ากรณีช่อง 11 เชิญนักการเมืองไปออกอากาศ เพื่อแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ในช่วงที่ยังมีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง ซึ่งยังมีผลบังคับใช้ อาจพิจารณาได้เป็น2มุม มุมแรกคือเป็นโอกาสทำให้สังคมได้รู้จัก มุม2อาจเป็นวิกฤต เพราะจะเป็นการใช้สื่อเพื่อทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้ง ซึ่งนักการเมืองที่ถูกเชิญออกรายการ จึงต้องประเมินผลดีผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้น และต้องยอมรับผลที่ตามมา ซึ่งทราบว่าช่วงนี้ยังมีนักการเมืองไปออกอย่างต่อเนื่อง นายสมชัยยังระบุทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าดีครับ จะได้รวมเป็นคดีเดียวกัน